กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ มาปิดตัวในแดนลบค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายไม่ถึง สี่หมื่น ล้านนะคะ แนวโน้มการ rebound พรุ่งนี้จะเกิดขึ้นหรือยังพูดคุยกันมุมมองช่วงนี้กับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ คุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เซ็ตย่อพักฐานลงมานะคะ คุณวิกิตมีมุมมองสำหรับหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้ามองจากเทคนิคเนี่ยแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ยังไม่หลุด ก็ยังคงมีลุ้นในเรื่องของการดีดตัวนะครับ การดีดกลับในวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเอ่อมันไม่มีอะไรที่ผิดพลาดเดี๋ยวผมคิดว่าการปรับตัวขึ้นตามตลาดหุ้นในภูมิภาคส่วนใหญ่ที่ บวกกลับขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ อย่างยุโรปนะครับ แล้วก็ตัวของดาวโจนส์ฟิวเจอร์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าทิศทางยังคงเป็นแบบนี้อยู่พรุ่งนี้โอกาสบวกก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ในเรื่องของตัวการปรับตัวขึ้นมาของตลาดนะครับ หรือว่าดัชนีในในรอบนี้เองเนี่ยแนวต้านหลักนะครับ จะอยู่แถว หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ผมว่าถ้าขึ้นมาถึงบริเวณตรงนั้นจริงเนี่ยหรือขึ้นไม่ถึงก็แล้วแต่นะครับ การปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้ หุ้นบลูชิพขนาดใหญ่ที่มีการปรับตัวขึ้นมาน่าจะเป็นโอกาสนะครับ ในเรื่องของการเล่นสั้นนะครับ ล็อกกำไรเอาไว้บ้างก็ดี แล้วก็อาจจะรอจังหวะในเรื่องของการลงมาอีกครั้งหนึ่งค่อยหาจังหวะในการเก็บหุ้นตัวใหญ่อีกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้เองก็แนวโน้มหลักๆอาจจะมองในเรื่องของการมีลุ้นดีดตัวแล้วกันครับ แล้วก็มองในภาพไกลออกไปหน่อยก็เผื่อเอาไว้แล้วกันสำหรับในเรื่องของการล็อกกำไรเอาไว้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวภาพรวมของตลาดนะครับ หรือว่าดัชนีที่ยังคงอยู่ในด้านของการเล่นในลักษณะเก็งกำไรนะครับ เป็นการเล่นอยู่ในกรอบที่เป็น trading range อยู่นะครับ
ค่ะ การกำหนดกลยุทธ์ในการเข้าซื้อหุ้นล่ะคะ จะสามารถเลือกซื้อหุ้นได้ไหมคะ ถ้าหากว่าย่อมาที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บวกลบอะค่ะ
ก็ได้ครับ อาจจะเลือกหุ้นนะครับ เป็นไซส์กลางไซส์เล็กลงมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมองหาหุ้นที่ผมยังคิดว่ามัน laggard อยู่นะครับ อาจจะเป็นจังหวะในเรื่องของการเลือกซื้อเอ่อแล้วยังพอที่จะถือได้นะครับ
ค่ะ
แล้วอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นในลักษณะของการไล่ตามดัชนีก็ได้เหมือนกันนะครับเอ่ออย่างเช่นในส่วนของตัวพวกแจ๊สนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการเก็งกำไรในหุ้นตัวเล็กตัวอื่นๆหรือว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้นเอ่ออย่างตัวของแพนบีก็ถือว่าชาร์ตดูแล้วแข็งกว่าตลาดนะครับ อาจจะพอที่จะเล่นรอบได้
ค่ะ สถานการณ์ของตลาดหุ้น บ้านเราถ้าเทียบกับฟันโฟของต่างชาติ แล้วก็ในสถานการณ์ในภูมิภาคเป็นยังไงบ้างคะ แตกต่างกันไหมคะ
เอ่อจริงๆในภูมิภาคเนี่ยช่วงก่อนหน้าเขาขึ้นมาตลอดนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยแยกตัวออกแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ ผมคิดว่าเอ่อในเรื่องของตัวต่างชาติเองที่มีการปรับตัวลงมาเมื่อสุดสัปดาห์นะครับ ก็คงมีอยู่เรื่องเดียวแหละ เพราะว่า overhang เกี่ยวกับในเรื่องของตัวกรีกเองว่าจะออกหรือไม่ออกจากยูโรโซนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยทางเอ่อ อี ซี บี เองก็มีการออกมาปฏิเสธข่าวลือละ แล้วก็บอกว่าในช่วงวันศุกร์เนี่ยเอ่อทางยูโรกรุ๊ปคงจะมีการประชุมกันและน่าจะมีเอ่อ แผนที่เป็นรูปธรรมนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของการออกมาเพื่อยืนยันเสถียรภาพของทางยูโรโซนเขาก็ต้องรอดูแผนในวันศุกร์นี้ผมซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ช่วยในเรื่องของตัว sentiment ตลาดหุ้นในต่างประเทศให้มีการฟื้นตัวได้ในช่วงประมาณสักกลางถึงปลายสัปดาห์นี้ตรงนี้เองก็อาจจะส่งผลมาถึงจิตจิตวิทยาบ้านเราในเชิงบวกนะครับเพียงแต่ว่าแรงซื้อจากฝรั่งที่จะเข้ามาตลาดหุ้นไทยอย่างมีนัยยะจริงๆเนี่ยผมยังคิดว่าไม่น่าจะเป็น ยังไม่น่าจะเข้ามาอย่างมีนัยยะในช่วงนี้นะครับเพียงแต่ว่าจะต้องรอดูนิดนึงอาจจะเป็นช่วงใกล้ๆปลายปลายปีหรือช่วงเลือกตั้งนะครับตรงนั้นเราคงจะต้องมาประเมินกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ลักษณะของการ
ค่ะ
cover short ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ flow ระยะสั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มองว่าเวลาที่ตลาดต่างประเทศลงมาแรงแล้วเราจะลงมาตามนะครับเพราะผมเชื่อว่าต่างชาติเองก็ไม่ได้มี position อะไรสำหรับตลาดหุ้นไทยเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาลงกันเราก็ไม่น่าจะลงตามเขามาก
ค่ะเรื่องปัจจัยของการขึ้นดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี รวมไปถึงบ้านเราด้วยนะคะเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของการลดดอกเบี้ยล่ะคะทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมีมุมมองยังไงบ้างคะ
อเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยผมว่าจึงเป็นเรื่องอีกไกลนะครับอย่าอย่าเพิ่งไปประเมินอะไรมากเลยเพราะว่าเวลามันขึ้นทีก็ไม่ได้ขึ้นทีเดียวแบบเยอะๆนะครับก็คงจะเป็นการทยอยค่อยๆขึ้นแล้วก็ถ้าเรามองจากในเรื่องของการแข่งขันกันแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าจะเป็นญี่ปุ่นแม้แต่จีนเองที่มีการปรับลดไอ้ตัวของ
ค่ะ
Triple R ลงมาเดี๋ยวก็คงจะลดดอกเบี้ยลงมาอีกคือแนวโน้มตอนนี้มันเป็นลักษณะ divergence กันนะครับในฝั่งหนึ่งก็มีทิศทางที่ดอกเบี้ยจะต้องปรับขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคง ต้องมีการลดดอกเบี้ยลงมาอยู่ผมมองว่าไอ้ตัวของเฟดเองเนี่ยต่อให้มันจะขึ้นได้จริงเนี่ยก็คงขึ้นได้ไม่เยอะหรอกนะครับเพราะว่าในภูมิภาคเองส่วนใหญ่ยังคงจะต้องมีการใช้นโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เนื่องจากว่าตัวเศรษฐกิจเองก็ยังคงมีความเปราะบางนะครับอันนี้ก็จะมองในภาพที่เป็นองค์รวม ก็ไม่ได้กังวลเยอะครับกับเรื่องของตัวอเมริกาที่จะมีข่าวบอกว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยผมว่าตลาดก็มีการ price in ไปแล้วล่ะ
ค่ะ
เยอะด้วยว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในท้ายที่สุดเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนครับว่าขึ้นมาจริงก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าคงต้องต้องมองดูคู่แข่งคู่แข่งในตลาดอื่นในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องของดอกเบี้ยในบ้านเราล่ะคะกับการเก็งกำไรเรื่องกลุ่มอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงกลุ่มธนาคารพาณิชย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
เอ่อเรื่องของดอกเบี้ยบ้านเราโอกาสลงก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่เพราะว่าดูจากในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเองก็ยังไม่ได้เร่งตัวขึ้นมากแต่ถามว่าจะช่วยเซนติเมนต์ในกลุ่มพวกบ้านหรือว่าแบงก์ได้เยอะไหมผมคิดว่าคงไม่ใช่ประเด็นทั้งหมดนะฮะที่อยู่เรื่องตัวของดอกเบี้ยแล้วจะทำให้หุ้นในกลุ่มพวกนี้ขึ้นได้เร็วและแรงนะครับหุ้นในกลุ่มพวกนี้ผมว่ามันจะต้องดูปัจจัยพื้นฐานของแต่ละตัวไปอย่างกลุ่มแบงก์เองเนี่ยถ้าเศรษฐกิจในประเทศนะครับการบริโภคหลังจากครึ่งหลังของปีไปเริ่มกลับมาดีขึ้นการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐกลับมาดีขึ้นสินเชื่อแบงก์ที่เติบโตดีขึ้นเดี๋ยวราคาหุ้นแบงก์ก็ปรับตัวขึ้นไปเองแหละนะครับเหมือนกันนะครับในกลุ่มบ้านนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังมีคำถามกันว่า
ค่ะ
ยอดเปิดโครงการใหม่ที่ออกมาในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยยังคงดีอยู่อย่างตัวของ Area Report ที่รายงานออกมาเนี่ยก็ยังคงมียอดที่เปิดโครงการใหม่ดีมากนะครับเติบโตได้ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเลยทีเดียวสำหรับไตรมาสที่หนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ตัวของอัตราการจองเนี่ยมันยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะครับสำหรับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยโดยรวมมันอยู่แค่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเมื่อไหร่เห็นอัตราการจองที่มันกลับมาฟื้นตัว อาจจะเป็นช่วงประมาณครึ่งหลังของปีเป็นต้นไปหรืออะไรก็แล้วแต่หุ้นในกลุ่มพวกนี้น่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้มากกว่านะครับคงจะต้องมององค์รวมครับไม่ได้แค่ว่าดอกเบี้ยลงไม่ลงอย่างเดียวแล้วจะมีผลกระทบกับหุ้นพวกนี้มากนะครับ
ค่ะ เรื่องของการคาดการณ์ทิศทางราคาน้ำมันกับหุ้นในกลุ่มพลังงานค่ะ ล่าสุดมองยังไงบ้างคะ
ก็น้ำมันผมว่ามันก็คงจะเป็นการ cover short ในชั่วคราวนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งการที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ระยะยาวเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เอ่อ
ค่ะ
timing นะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนนะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานก็คงจะต้องตามดูกันว่าในหุ้นแต่ละตัวนั้นเนี่ยที่ลิงก์กับราคาน้ำมันโดยตรงอาจจะมีในเรื่องของตัว upside ในระยะสั้นเริ่มจำกัดนะครับก็อาจจะแนะนำในเรื่องของการหาจังหวะในการล็อกกำไรเอาไว้บ้างอย่างที่เรียนครับว่า blue chip ตัวใหญ่ที่ลิงก์กับในเรื่องของพวก commodity พวกนี้มัน rebound ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในรอบนี้นะครับก็อาจจะหาจังหวะนี้ในการเริ่มล็อกกำไรในหุ้นตัวใหญ่ที่มีการ rebound ขึ้นมาแรงในรอบนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะจัดพอร์ตในช่วงไตรมาสที่สองควรจะต้องมีการแบ่งสัดส่วนยังไงอะคะ
อย่างอย่างที่ผมเคยเรียนนะฮะก็ช่วงประมาณเมษาเนี่ยน่าจะมีการดีดกลับจากการเจอ bottom นะครับในโซนหนึ่งสี่แปดศูนย์พฤษภาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ต้องต้องระวังอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีการปรับฐานหรือมีการปรับพอร์ตลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยมาช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นในช่วงประมาณสัก กลางถึงปลายมิถุนายนนะครับอันนี้ timing ถ้าถ้าเรามองกันตาม seasonal pattern นะฮะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในช่วงของพฤษภาการประกาศงบ คิว หนึ่ง นะครับอาจจะมีการเก็งกำไรในช่วงสั้นแต่ส่วนใหญ่ออกมาแล้วก็จะผิดหวังนะครับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของมิถุนาที่อาจจะมีแรง cover short นะครับเพื่อที่จะเป็นการรองรับในเรื่องของตัวปันผลระหว่างกาลที่จะมีการรอขึ้น เอ็กซ์ ดี กันในช่วงของต้นกรกฎาคมเพราะฉะนั้น timing ของตลาดก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับในไตรมาสที่สองก็คือขึ้นลงแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการ rebound อีกครั้งหนึ่งก็จับรอบในในในจังหวะของ index อีกครั้งหนึ่งตามเทคนิคแล้วกันนะครับอันนี้คงจะเป็นลักษณะของภาพกว้างๆของตัวดัชนีครับ
ค่ะ ส่วนการจับรอบก็จะต้องไปรอเลือกหุ้นกันอีกทีในช่วงที่เซ็ตมีการปรับฐานแบบนั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
คุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์นะคะ มองว่าการพักฐานในรอบนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณปกตินะคะ โดยจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ส่วนแนวต้านด้านบน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดขึ้นไปเป็นจังหวะที่ดีของการทยอยขายแบ่งทำกำไรบ้าง โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่ม Big Cap นะคะ ที่ถือ Let Profit Run มาแล้วมีกำไร ถ้าหากว่าเซ็ตขึ้นไปในรอบนี้ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งห้าแปดศูนย์ แบ่งทำกำไรบ้างค่ะ นอกจากนี้หุ้นในกลุ่มของพลังงานยังคงต้องติดตามราคาน้ำมันลิงก์กันไปด้วยนะคะ ว่าแนวโน้มจะยังคงมีทิศทางเป็นไปทิศทางเดียวกันไหมนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีจังหวะของการย่อตัวลงมาก็เป็นโอกาสที่ดี ถ้าหากราคาน้ำมันในตลาดโลกไม่ลง แต่ว่าหุ้นในกลุ่มนี้มีการสวิงตัวลงมา อาจจะสามารถตั้งรับได้เป็นบางตัวนะคะ นี่เป็นมุมมองล่าสุดค่ะ จากทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ นี่เป็นประเด็นทั้งหมดนะคะ ในตลาดหุ้นที่ปิดทำการซื้อขายในวันนี้ค่ะ วันนี้ย่อตัวลงมาเปิดตลาดในแดนสีแดงและปิดตลาดในแดนสีแดงนะคะ พรุ่งนี้ตามกันต่อค่ะว่าดัชนีหุ้นไทยนั้นจะมีโอกาสพลิกฟื้นกลับมาได้ยังไง ติดตามได้ในรายการ Stop Loss ช่วงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ หมวย Thanawan Panthachot และทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ